สวัสดีครับ ผมฮาร์ท ห้าห้าศูนย์สองแปดหกเก้า ครับ จงเติบโตจากความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาดจากความล้มเหลว ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ก็ได้ทั้งนั้น สิ่งสำคัญย่อมขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา ว่าเรามองความผิดพลาดล้มเหลว ว่าเป็นปัญหา เป็นอุปสรรค เป็นความบกพร่อง เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ความผิดพลาดล้มเหลวก็กลายเป็นสิ่งเลวร้ายในชีวิตทันที แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกัน โดยมองเสียใหม่ว่า ความผิดพลาดทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้น ความล้มเหลวทำให้เราไม่ประมาท หรือมองแบบอับราฮัมลินคอล์นว่า ความล้มเหลวคือนั่งร้านของความสำเร็จ ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เรามักจะฉลาดขึ้น เติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น หากใครมองได้อย่างนี้ทุกครั้งที่ผิดพลาด ทุกคราที่ล้มเหลว ก็มีแต่ได้ไม่มีเสีย และด้วยมุมมองเชิงสร้างสรรค์เช่นนี้ ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป หากแต่มันคือส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตของเราได้รับการเติมเต็มต่างหาก